Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันจันทร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อนผ่านทางคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยครับ เช้านี้เป็นไงบ้างครับ สะพานพระนั่งเกล้าแสงสวยไหมครับ นะฮะ วันนี้นะฮะ หมูทอดไม่ขายนะครับ เราเปลี่ยนเป็นอาหารสำเร็จรูปที่เซเว่นแทนนะครับ พี่รถสองแถวก็ฝากใส่บาตรด้วยนะครับ มีน้อยหน่ามีแกงนะครับ แล้วก็มีข้าวนะครับ นะฮะ มาร่วมรับพรพระกันได้นะครับ เชิญครับ
ยสีสีธานังลาภาโสทีภาคยันสุขาพระสิริอายุ ตะวันโนจักโกพังวุฒิจยสวาสตวาสาจายโยจจิวสิทธิภาวันตุเต
ให้วิทย์ให้นะตู้ด้วยนะ อืม
อภิวาทนาสิเลสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติโนสุขังพลัง อภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์ญาติสนิท เพื่อนฝูงมิตรสหาย ทั้งที่ล่วงลับและที่จากไปขอให้มีความสุขความสุขนะตู้ เพื่อนวิทย์ พี่บัตร นะฮะคุณตะ คุณเจแฟนคุณอุ้ยนะฮะ เพื่อนแดง โน้ต เพื่อนยา และอีกหลายๆคนที่ไม่ได้เอ่ยนะเผื่อให้แล้วนะ คนตายทำบุญไม่ได้ครับเราต้องทำบุญเผื่อคนตายด้วยนะครับโอเคครับมีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับไปทำงานต่อแล้วครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเรานะครับอย่าลืมออกกำลังกายกันบ้างนะครับผมไปทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวแวะตลาดฮะซื้อของไปฝากเพื่อนด้วยนะครับนะฮะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับจีนไหมครับขนมจีน อันนี้ก็มีใครจะกินบ้างเอออร่อยนะร้านนี้ ปลาท่องโกตรงนู้น หมูปิ้ง หมูปิ้งมีไหมมีหมูทอดมี หมูฝอยมี ขนมครกก็มีนะครับ หอมเลยเพื่อเพื่อเด็กนี่มีไก่ใช่ไหมหมูมีไหมพี่ มีไก่ หมูฝอยกล่องหนึ่งหมูทอดสองกล่องอืมผัดหมูฝอย ไก่ทอด หมูทอดสามชั้นทอด หมูทอดกากหมูจะกินอะไรครับ แล้วเรา ปิ้งปิ้งปิ้งครับสวยครับ ขอบคุณครับ โอ้ยให้ไวประเด็นเต้าหู้ปลาต้องโกไหม เอาไหมน้ำเต้าหู้ปลาต้องโกแม่ค้าสวยนะ อร่อยอร่อยแรง ทานอะไรครับคนสวยครับน้ำเต้าหู้ปลาต้องโกหมูทอดหมูปิ้งนะฮะ อ่า แล้วนี่อะไรเนี่ยหวยไหมครับ <laughs> มีหวยออก แล้วสดชื่นนะครับนี่ ปลาต้องโกน้ำเต้าหู้ไหมครับ
내일 그걸 먹으러 가볼까?